ปกติสงกรานต์เราทำอะไรเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์อะไรหรือเปล่าคะโดยปกติก่อนนะ
ครับ ครับผม
อ่า
ก็จริงๆเทศกาลสงกรานต์เป็นเทศกาลที่แม็กกับนัทอะชอบมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นเทศกาลที่เหมือนกับได้ได้ปลดปล่อยเนื้อสัตว์น้ำในอากาศที่ร้อนๆแล้วก็แบบเย็นสบายอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ครับผม อืม อืม ใช่แล้วแบบเหมือนคือแบบตั้งแต่เด็กๆก็คือนัทก็คือชอบการเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเล่นกับพี่ๆเล่นกับญาติๆเนี่ยครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็ถ้าแบบทุกวันสงกรานต์ปกตินะก็จะถ้าไม่เล่นสงกรานต์กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับผมก็จะไปเที่ยวกับที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
ครับผมแล้วก็เป็นหยุดยาวเนี่ยนะได้ใช้เวลากับครอบครัว่ด้วยแล้วก็
แล้วพี่แม็กล่ะฮะ ใช อืม
มีเวลาบางวันที่เราก็ไปเที่ยวด้วยนะครับใช่ไปเที่ยว
ปีนี้มีมีงานไหมคะปีนี้มีงานไหม
ปีนี้แอบ spoil เลยละกันว่าวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับผมมีแม็กนัทนะฮะมีงานสงกรานต์ด้วยนะครับผมใครอยากมาเจอพวกเรามาได้เลยนะครับ
อ่า ใช่ครับผม อืม
อ่าถ้าอย่างนั้นแบบบอกทริคแฟนๆหรือว่าของตัวเองเนี้ยเตรียมตัวกันยังไงแบบมีธีมไหมว่าแบบเออแก๊งเราแบบ
ครับ อ๋อ
อ
เช้าวันนี้ตื่นืมาเสื้อลายดอกหรือเราสองคนเป็นเสื้อคู่ยังไง
ม ชุด อ่า ครับผม
อ๋อโอเคตอนเช้าเราจะตอนเช้าเราจะโอเคให้ไปแยกย้ายไปไหว้ผู้ใหญ่กันแต่ละครอบครัวกันนะครับผมแล้วตอนบ่าย
อืม <chuckles>
ตอนบ่ายเรามาเจอกันครับ
อ่า
เรามีธีมอะไรไหม
ธีมอะไรเหรอครับผมก็ปกติเล่นน้ำแบบไหนก็ใส่ชุดชุดมาเลยครับผม
แต่ที่แน่ๆต้องมี item คู่กันแน่นอนครับไม่เสื้อก็เป็นปืนแน่นอนครับอาจจะเป็นปืนคู่กันนะฮะแล้วก็
อ่า
อ่า
ไล่ยิงครับผม
ก็บอกใหญ่ๆเลยฮะ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นคืออยากรู้เลยว่าถ้าให้ออกแบบปืนฉีดน้ำ
อืม
<laughs> ครับ
มีสไตล์ของตัวเองอยากเป็นปืนฉีดน้ำแบบไหนกัน
ครับ อ๋อโอเคฮะอยากเป็นปืนฉีดน้ำแบบบาซูก้าครับแบบว่ายิงทีนึงเหมือนกับว่าเปิดแทงน้ำครับตุ้ม <laughs> ตรงนั้นอ่ะ
อืม <chuckles> เออ ครับผมตอนแรกอยากเป็นปีเลเซอร์ครับแต่พอฟังพี่แม็กพูดแล้วมันก็อยากเป็น feel เหมือนเป็นแบบ grenade launcher ครับที่แบบว่ายิงออกมาเป็นลูกน้ำใหญ่ๆแล้วก็ใส่บุ้มบุ้มบุ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเคไม่
ปืนยิงระเบิด
อ่าไม่แพ้กันเลยครับบอกเลยว่าใครอยู่ใกล้ๆพวกเรานี่เปียกแน่นอนครับ
อืมครับ
แล้วถ้าให้เลือกฉีดน้ำหรือสาดน้ำกันและ
<chuckles>
<laughs> ครับ
กันเนี้ยอยากฉีดส่วนไหนของแต่ละของฝั่งตรงข้าม
อ๋อโอเค
อืม อ่า
อยากฉีดอยากฉีดตรงแก้มครับผมเพราะว่าแก้มเขาเปียกเราจะได้เช็ดให้เขาได้ครับ
อืม ใช่ ส่วนผมก็รดน้ำดำหัวแล้วกันครับเพราะพี่แม็กเขาเป็นผู้ใหญ่ครับเราต้องทำตามประเพณีถูกต้องครับผม
ไม้แทบหล่น แรงมาก
เอาไว้นาเคารพนี่นาเคารพอยู่นะ
โอเคโอเค
<chuckles>
ก็ได้
เราต้องให้เกียรติพี่ครับพี่แม็ก
ก็ได้ครับยอมครับยอมแล้วนะคนเดียวนะครับ
งั้นอวยพรปีใหม่ไทยให้กับแฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับ ครับผมก็ขอให้มีความสุขปีใหม่ปีนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆนะครับผม
นะครับ
ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะฮะ
ใช่แล้วครับผม
ไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางโดยเคารพกฎจราจรนะครับผมแล้วก็เมาไม่ขับนะครับผมแล้วก็เล่นกันอย่างมีสตินะครับผม
สวัสดิภาพอ่า ใช่ ใช่ครับผมก็ถ้าใครเดินทางจากจังตะ <coughs> ใครเดินทางต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Check, check it out.